ในปัจจุบันนี้นะคะธุรกิจขายปลีกเทปและซีดีค่ะตกอยู่ในสภาพที่ซบเซาจนถึงขั้นต้องปิดตัวลงทำให้เหลืออยู่เพียงไม่กี่ร้านในจังหวัดจันทบุรีนะคะเนื่องจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่สามารถทำได้ด้วยตนเองเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ
เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าทุกวันนี้ทางเลือกของการฟังเพลงมีมากขึ้น จากเดิมต้องเดินไปแผงเทปอย่างเดียว แต่ปัจจุบันมีช่องทางต่างๆมากมาย อาทิ ดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ต ทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายก็ตาม สามารถเลือกเพลงที่มาฟังในรูปแบบ MP3 iPod ยังไม่รวมถึงแผ่นไร้ แผ่นผี MP3
จาก พวกเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยครับ พวกเว็บ 4shared YouTube อะไรเงี้ยครับ เคยครับเป็นพวกคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับหรือไม่ก็เป็นหนังบางเรื่องเพลงในอัลบั้มบางเพลงมันก็มีแบบที่เราชอบไม่ชอบครับ เราก็เลือกฟังแต่ที่เราชอบอย่างเดียวครับเพราะว่า วงบางวงครับมันเป็นวงที่เราชอบเราก็อยากจะมีแผ่นแท้ของเขาอยู่ในตัวเรามั่งอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อลูกทุ่ง ลูกทุ่งลูกกรุง ฟังได้หมด
นะครับ
ค่ะ
แล้วพี่ไป เลือกซื้อยังไงครับ
ก็แล้วแต่สะดวกถ้าวันไหนท่านี้แล้วก็แวะซื้อที่จตุจักรอ่ะ
ที่ไหนบ้างมี
แล้วก็มีหน้าป้อมของอะไรนะสตูดิโอแล้วก็ตรงข้างเพชรน้ำหนึ่งอีกร้านหนึ่งตรงนั้นนะจะซื้อแถวๆนั้นแหละใกล้ตรงไหนสะดวกตรงไหนก็เอาตรงนั้น อืม
แล้ว ตลาดนัดมีไหม
ก็ตลาดนั้นไม่ค่อยได้ซื้อ เพราะว่าไม่ค่อยได้ไปเที่ยวส่วนมาก
แล้วคุณภาพเป็นไงบ้างครับ
ก็เราก็ซื้ออย่างที่ว่ามัน อย่าง100 กว่าบาทแผ่น100 กว่าบาทขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำนี้จึงทำให้เจ้าของค่ายเพลงรวมถึงศิลปินต้องปรับตัวเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นให้ผู้บริโภคดาวน์โหลดจากโทรศัพท์มือถือ หรือเว็บไซต์อย่างอื่นก็ตาม ต่างก็ต้องปรับตัวเพื่อให้อยู่ได้ ในอีกมุมหนึ่ง ยังมีผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงอย่างหลีกเลี่ยงและปฏิเสธไม่ได้ นั่นคือแผงเทป ผู้ที่ทำธุรกิจขายปลีกเทปและซีดีนั่นเอง สิ่งที่ตอกย้ำจากผลกระทบนั้นคือ ยอดขายที่ลดลงและจำนวนร้านที่เหลืออยู่ในระยะ 5-10 ปีที่ผ่านมา ในจังหวัดจันทบุรีเองมีร้านค้าที่ทำธุรกิจขายเทปและซีดีอยู่ถึง 7-8 ล้าน แต่ปัจจุบันเหลือเพียงไม่กี่ร้าน นายสุวรรณ สรรพาพร เจ้าของร้านสุวรรณซาวที่เปิดกิจการขายเทปและซีดีเพลง มาหลายสิบปียอมรับกับทีมข่าว CTV ว่าธุรกิจเพลงจะอยู่ยากขึ้นถ้าเทียบกับอดีตที่ผ่านมา
ช่วงที่เพลงของแกนเอ็กโอดัง แล้วก็โต้ลมหนาวของเย็นจิต ช่วงนั้นตลาดจะฮือฮามากก็มีนักร้องตามออกมาเยอะแยะ ก็แล้วก็มีบริษัทRS บริษัทแกมมี่ซึ่งเริ่มเป็น ผู้ผลิตรายใหญ่แล้วก็เปิดบริษัทได้ส่งสินค้าเข้ามาช่วงนั้นส่งสินค้าเข้ามาเยอะเนื่องจากว่าทยอยมีนักร้องดังๆอย่างเบิร์ดอย่าง ตีน่าและอย่างเพนพักอะไรพวกนี้เมื่อก่อนนี้จะดังกันมาก ก็ทำให้ตลาดฮือฮาแล้วก็ช่วงนั้นยังไม่มีการขายพวกผีพวกอะไรต่ออะไร ก็ทำให้ยอดขายดี เศรษฐกิจตอนนั้นเฟื่องฟูต้องยอมรับว่าเป็นช่วงที่ดีมากแล้วก็ยอดขายก็ดีบริษัทเทปมีส่งนักร้องมาโชว์ตัวที่ร้านอยู่ประจำแทบจะเดือนหนึ่งบางที 2-3 ครั้งนักร้องดังๆจะมาที่ร้าน ก็ช่วงนั้นเริ่มขายส่งตลาดขายส่งดีมากเนื่องจากว่าที่จันทร์นั้นไม่มีร้านขายส่ง เพราะสินค้านั้นถ้าไปรอกรุงเทพส่งมามันช้าถ้าเราลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะมาซื้อที่เราช่วงนั้นมีลูกค้าเยอะมี ลูกค้า 30-40 รายที่มาซื้อที่นี่
จากสภาพปัจจุบันจะเห็นได้ชัดว่านักศึกษาและปัญญาชน ซึ่งถือว่าเป็นผู้บริโภคกลุ่มใหญ่ ได้หันมาดาวน์โหลดกันมากขึ้น โดยเฉพาะตลาดเพลงใหม่ ยอดขายตกลงถึง 90% เลยทีเดียว
ช่วงปี 50 มาเนี่ยร้านค้าจะสังเกตว่าในจันทบุรีนั้นร้านค้าหายเลิกล้มหายตายจากกันไปเยอะเพราะเศรษฐกิจไม่ดีร้านค้าสู้ไม่ไหวซึ่งถ้าเปิดร้านซีดีแล้วก็ร้านเล็กๆสินค้าไม่มีให้เลือกมากมายอยู่ไม่รอด มันเปลี่ยนไปเยอะตรงที่ว่ามันเริ่มมีการก๊อปปี้แผ่น มีการก๊อปปี้ออกมาขายมีการโหลดเพลงออกมาซึ่งตรงนี้ทำให้ บริษัทเทป ขาดทุนกันเยอะเพราะว่าเพลงหนึ่งเนี่ยจะมีแผ่นหนึ่งจะมีดังอยู่เพลงสองเพลงเขาจะโหลดเฉพาะเพลงที่ดังก็เสียค่าโหลดนิดหน่อยก็ได้ฟังเพลงเหมือนกัน ถึงแม้คุณภาพเสียงอะไรจะสู้กันไม่ได้แต่เขาก็ถูกกว่าโดยเฉพาะวัยรุ่นนี่แทบจะไม่ต้องพูดถึงว่าเข้าร้านน้อยมากจากเมื่อก่อนนี่พอเวลาเพลงดังๆมานี่วัยรุ่นจะมารอกันหน้าร้านเลยแต่เดี๋ยวนี้อย่าไปฝันเลยครับเพราะว่ายอดขายมันไม่มีตรงนั้นแล้วถึงเวลานี้ที่ปรับตัวอยู่ได้ก็คือต้องลดงบค่าใช้จ่ายในการใช้ลูกน้องให้น้อยลงค่าใช้จ่ายต้องลดลงแล้วก็สินค้าที่ต้องสั่งยอดน้อยลงแล้วก็ต้องยกเลิกในการขายส่ง เหตุที่ต้องยกเลิกเนื่องจากว่าช่วงหลังๆเนี่ยลูกค้าพอขายไม่ออกก็จะคืนอย่างเดียว ซึ่งทำให้ตรงนั้นเรารับสภาพในการเป็นยี่ปัวไม่ได้ ทุกแห่งจะต้องเลิกกันหมดเดี๋ยวนี้ต่างจังหวัดแทบจะหายี่ปัวไม่ได้ในกรุงเทพยี่ปัวเลิกเกือบหมด
<laughs> ส่วนการปรับตัว ก็ต้องลดราคาลงและหันมาทำตลาดใหม่ เช่น ตลาดเพลงอมตะและเพลงสากล ซึ่งจะสามารถประคองตัวเองให้สามารถดำรงธุรกิจต่อไปได้ ตราบใดที่การบริโภคนิยมสินค้าที่ผิดกฎหมาย หรือในช่องทางต่างๆ ไม่สนับสนุนสินค้าที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์โดยตรง เพื่อทำให้เกิดการหมุนเวียนและการพัฒนาวงการตลาดเพลงให้คงอยู่ นั่นหมายถึงอาชีพที่พวกเขาทำมาตลอดชีวิตอาจต้องสูญเสียไป